Tarot Today by อาจารย์เจนนี่ สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนนี่มาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมิถุน ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน สามารถดูคลิปนี้ได้ การแบ่งวันที่ของอาจารย์เป็นแบบตะวันตกนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูได้แบบโหราศาสตร์ไทย แบบลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูได้ อาจารย์ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องการแบ่งวันที่ และการดูของอาจารย์เป็นแบบทั่วไปนะคะ เป็นแบบ general นะคะ ดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าเก็บไปเป็นดราม่า อย่าเก็บไปเป็นดวงส่วนตัวของคุณนะคะ นะ ถ้าจะให้ตรงเนี่ยกับตัวคุณก็จะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีประเด็นนะคะ นะ ก็ขอให้เลื่อนผ่านคลิปของอาจารย์ไปนะคะ เพราะว่าที่อาจารย์ดูให้เนี่ยก็จะเป็นของคนที่มีประเด็นเนาะนะ แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าเราเปิดมามันไม่ได้มีประเด็นนะ มันก็มีบ้างเหมือนกันนะคะนะ มันก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าความรักมันดี มันแฮปปี้ มันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยนะคะ ก็มักจะจับพลังงานของคนโดยรวมที่มีปัญหามาได้นะคะ นะ ดังนั้นเนี่ยคลิปของอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคลิปนะที่มักนะคะที่จะเจอพลังงานของคนที่มีปัญหานะที่มันมาจับบนหน้าไพ่ของอาจารย์นะคะ โอเค ยังไงคุณก็ดูไว้เป็นความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคุณก็พอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ไพ่ Energy หลักนะคะ ตัวตนนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ หรือไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย คุณก็จะเห็นนะคะว่าเขาถือเหรียญเอาไว้ในมือนะคะ นั่นก็แปลว่าเขาถือความรักเอาไว้ในมือ ถือสิ่งที่มีค่าของเขาไว้ในมือนะคะ แต่คุณจะเห็นว่าไพ่นี้มันเป็นไพ่เด็กนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันยังไม่ค่อยมั่นคง หรือยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เหมือนเขายังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ไพ่ที่มาอยู่ข้างๆก็เป็นไพ่เด็กถือไม้หรือ Page of Wands นะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่ นะเด็กเช่นเดียวกันเห็นไหมคะนะก็แสดงให้เห็นถึงว่า มันเป็นการ มองดูอยู่กำลังดูสถานการณ์อยู่นะไม้ที่เขาถืออยู่ตรงนี้นะคะเป็น เปรียบเสมือนกับ แรงปรารถนานะคะ ความรู้สึกที่เขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะคะ หรือการได้เริ่มต้น ทำความรักความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะก็คือ มีการ มองดูความรักครั้งนี้แล้วก็เหมือนรอดูสถานการณ์นะคะแต่อาจารย์มองว่าตัวคุณได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์เดิมนะคะเพราะว่า บนความคิดของคุณมันมีไพ่ Wheel of Fortune ก็คือ เป็นการหมุนวนกลับมาเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆนะคะและยังมีไพ่ Hermit อยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีไพ่ที่มาขยายอีกใบหนึ่งนะคะเป็นไพ่ ห้าไม้นะคะห้าไม้ก็เป็นความรู้สึกสับสนนะคะเป็นความรู้สึกขัดแย้งในใจ นะคะ หรือที่ผ่านมาอาจารย์ก็มองว่าตัวคุณกับคนรักเนี่ยก็มักที่จะมีเรื่อง ขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันไม่เข้าใจกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าช่วงเวลานี้คุณกับคนรักเนี่ย น่าจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ และก็ยังเหมือนกับดูสถานการณ์อยู่ยังไม่ค่อยมั่นใจ นะแล้วก็อาจจะยังมีความรู้สึกในใจว่ามันยัง ไม่รู้ว่ามันจะ ไปในทิศทางไหนมันยังสับสนวุ่นวายใจอยู่และก็ยังคงอาจจะยังไม่มั่นใจว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการทะเลาะกันอีกไหมนะคะมันจะมีการ เถียงกันทะเลาะกันขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันอีกไหมนะเพราะที่ผ่านมาอาจารย์มองว่าพวกคุณน่าจะมีเรื่อง นะที่ ไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งอาจจะมีการทะเลาะกันแล้วก็ หยุดนิ่งกันไปนะอาจจะมีการเบรกความสัมพันธ์กันไปในก่อนหน้านี้นะคะ Hermit นะคะที่อาจารย์เห็นตรงนี้นะ แนวโน้มหรืออนาคตมันยังคงเป็นลักษณะที่ ตัวคุณเนี่ยนะกับคนรักน่าจะต่างคนต่างอยู่ นะเพราะว่ามันเป็น Hermit ก็อาจจะหมายความว่าตัวคุณกับคนรักอาจจะ ต่างคนก็ต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะ นะเป็นลักษณะที่สันโดษนะคะ นะอยู่กับตัวเองนะไม่ได้ไป สนใจใครแล้วมันออกอาการมันจะดูจะนิ่งๆด้วยนะคะต่างคนต่างมีความนิ่งนะ ที่ผ่านมามันก็อาจจะมีเรื่องนะที่ไม่เข้าใจกันนะทะเลาะกันหรืออาจจะเป็นการใช้อารมณ์นะกันไป แล้วก็อาจจะมีการออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ความคิดของคุณก็คือไพ่6ดาบ มาขยายด้วย4ไม้แล้วก็เป็น Wheel of Fortune นะคะ อาจารย์มองว่า ในความคิดของคุณเนี่ยนะคะก็คือ6ดาบมัน เวลาต่างๆเนี่ย สถานการณ์ต่างๆมันได้คลี่คลายแล้วนะคะ สำหรับตัวคุณนะเวลานี้คุณรู้สึกว่าสถานการณ์ต่างๆมันได้มีการคลี่คลายนะคะ นะมันค่อยๆจบปัญหาลงหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่เชิงว่าได้รับการแก้ไขคือปัญหาต่างๆมันได้คลี่คลายไปตามกาลเวลา นะคะ เพราะอาจารย์เห็นไพ่สี่ไม้เนี่ยก็คือมันมาสนับสนุน6ดาบแล้วก็ Wheel of Fortune ด้วยนะคะก็คือ เป็นลักษณะที่คุณก็ยังมองเห็นว่าความรักครั้งนี้มันมีความมั่นคงอยู่ ถึงแม้คุณจะเห็นว่ามีอุปสรรคปัญหานะคะเพราะ6ดาบเนี่ย มันเป็นอุปสรรคปัญหาด้วยนะคะที่คุณยังจะต้อง เผชิญต่อไปนะคะเพราะว่า คุณเห็นไหมว่า ตัวคุณเนี่ย ลงเรือ ลำนี้ไปพร้อมกับ อาจจะเป็นคนรักของคุณด้วยที่คุณก็พาเขาไปด้วยพร้อมกับดาบซึ่งเป็นอุปสรรคปัญหา นะคะมันยังไปกันแบบมีอุปสรรคปัญหาแต่คุณคิดว่า เอาละ ยังไงมันก็ยังมีความเป็นครอบครัวมันยังมั่นคงและคุณสองคนยังมีความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ ส่วน Wheel of Fortune อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนได้กลับมานะคะ ได้กลับมา พบมาเจอกลับมาพูดกลับมาคุยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ ได้กลับมารีเทิร์นกันนั่นเองนะคะเป็นช่วงเวลานะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูกันนะว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ นะแต่แน่ๆเลยก็คือ คุณก็ยังมีความคิดว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าอยู่ นะณขณะนี้คุณยังไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณก็ยังมีความรักให้กับคนรักของคุณอยู่ Hermit ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะดูเงียบๆนิ่งๆดูอยากจะอยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้วอะ คือเรายังคงรักคนคนนี้อยู่นะคนที่เป็น คนรักของคุณนะถึงแม้ว่าบางทีคนรักของคุณคนนี้บางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้มีการแยกกันมีการที่เหมือนเบรกความสัมพันธ์กันไป นะก่อนอันนี้อาจจะหลายเดือนนะคะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นการกลับมาที่มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะในแบบที่ช้าๆนะในแบบที่ช้าๆแล้วก็ นิ่งๆเงียบๆนะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณยังมีความหวัง นะคุณมีความหวังเพราะตรงนี้มันเป็น The Star อาจารย์มองว่าคุณมีความหวังว่าจะทำความรักครั้งนี้ ให้มันกลับมา เข้าใจกันนะคะกลับมาเป็น6ถ้วยตรงนี้นะคะกลับมาดูแลซึ่งกันและกันกลับมารักกลับมาเข้าใจกันนะคะกลับมาพูดคุยกันในแบบที่มันเคยเป็นนะคะ นะเพราะ6ถ้วยมันก็คือการดูแล take care การเอาใจใส่นะความรักดีๆที่มีให้กัน มิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะคะ Tower นะ Tower คือ Tower ตรงนี้อาจารย์มองว่านะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณ อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะความหวังที่มันจะ พังปัญหาอาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะ Tower ตรงนี้อาจารย์ไม่ได้มองว่าเป็นการเลิกหรือเป็นการจบหรือเป็นการพังทลายในความสัมพันธ์แต่อาจารย์มองว่าเพราะมันมาอยู่ข้างไพ่ดีด้วยนะคะ อาจารย์ก็เลยมองว่า มันน่าจะเป็นความคิดในใจของคุณที่คุณอยากจะพัง นะกำแพงหรือสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีออกไปจากใจคุณนะคะเพราะว่าคุณยังมีความหวังที่อยากจะกลับมานะเป็นความสัมพันธ์ดีๆแบบ6ถ้วย แต่ว่าคราวนี้นะ แน่นอนแหละว่า เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของคุณมันมีประเด็นนะคะและ คุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะพังทลายความรู้สึกแย่ๆของคุณเนี่ยออกไปได้ นะอาจารย์เลยมองว่า The Tower ตรงนี้มันหมายถึงว่าคุณอยากจะพังทลายสิ่งที่มันไม่ดีในใจของคุณนะออกไปนะคะเพราะว่าคุณนะมีความหวังที่อยากจะกลับมาให้ความรักเนี่ยมันกลับมาเป็นแบบเดิมแบบในอดีตที่เป็นความรักดีๆให้แก่กันนะคะ แต่จากบนหน้าไพ่อาจารย์มองว่า มันจะ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างช้าๆและนิ่งๆช้าๆนะคะและยังคงจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพราะดูแล้วเนี่ยมันยังคงมีความนิ่งความเงียบกันอยู่ นะคะ นะแต่ว่ามองดูแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันยังคงจะต้อง ไปแบบช้าๆอยู่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนรักของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ กับตัวคุณนะคะ คนรักของชาวราศีมิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนขอไพ่5ใบค่ะ ใบแรกเป็นเดทนะคะ ใบที่2เป็นสีดาบ ใบที่3เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ 3ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น เด็กถือไม้นะคะ โอเค ใบแรกนะคะ The Death นะคะ Death อาจารย์มองว่าเขาอะนะ ตัว คนรักของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ตัวตนเป็นเดทนั่นก็หมายความว่าเขา นะ คิดนะคะว่ามันได้จบปัญหาแล้วได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะ คือการได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้จบปัญหา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะ แต่ความคิดของเขาอ่ะมันยังนิ่งอยู่ มันเหมือนกับยังคงนิ่งอ่ะนะคะ ก็คือเหมือนกับ ยังไม่อยากทำอะไรมากนะ ในความคิดนะ กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขายังอยากเบรก ยังอยากพักอยู่นะ ในความรู้สึกนะ ก็คือเขายัง อยากที่จะพักนะคะ ยังไม่อยากที่จะ เดินหน้ามากนักนะคะ นะ จิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะ มันเป็นอัศวินถือเหรียญนะ ก็คือเหมือนเขากำลังรอดู สถานการณ์อยู่ นะคะ คือ พูดง่ายๆเขาแบบใจเย็นๆนะคะ นะ คนรักของชาวราศีมิถุนเนี่ยกำลังดูสถานการณ์นะ ถึงจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ถึงจะกลับมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รีบร้อนนะคะ ยังคงดูสถานการณ์ ยังคงขอพักก่อน แล้วก็ ค่อยๆไปช้าๆนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาก็ อยากจะเฉลิมฉลองแล้วแหละนะ ก็คือการกลับมาครั้งเนี้ยนะ คือเขาก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมานะ มันเป็นการ รียูเนียนนั่นเองเห็นไหมคะ มันเป็นการรียูเนียน มันเป็นการที่กลับมา แต่เขาจะยังคงนิ่งๆนะคะ ก็คือไม่แสดงอาการอะไรมากนะคะ ยังคงนิ่งๆอยู่นะ เด็กถือไม้เห็นไหมคะ ก็คือ มันเป็นไพ่ใบสรุปนะ ซึ่งเขาก็คิดว่าโอเค มันได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะ และเขาก็จะรอดูว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไร มันจะดีหรือไม่ดียังไง อันนี้คือเขากำลังดูอยู่นะคะ อาจารย์มองว่า คราวนี้นะคะคนรักของชาวราศีมิถุนนะค่อนข้างที่จะใจเย็น และก็ค่อนข้างที่จะ ไปช้าๆดูสถานการณ์นะคะเพราะเขายังไม่ค่อยมั่นใจอาจารย์มองว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจ นะเดทจริงๆตรงนี้อาจารย์มองว่าบางทีเขาอาจจะมีความเครียดด้วยนะความเครียดว่ากลับมาแล้วจะดีไหมกลับมาแล้วจะโอเคไหมนะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์เลยมองว่า เขาค่อนข้างที่จะ รอดูสถานการณ์ก่อนนะรอดูการเปลี่ยนแปลงรอดู ชาวราศีมิถุนว่าจะทำอย่างไรกับเขานะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะพวกคุณเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์นะคะหลังจากที่ได้กลับมาแล้วเนี่ยมันจะดีไม่ดีอย่างไรนะคะ มันจะมีการพัฒนาดีขึ้นไหมนะคะ นะขอเป็นไพ่สรุป5ใบนะคะ ใบแรก6ดาบนะคะ ใบที่2เป็น9ไม้นะคะ ใบที่3เป็นราชินีเหรียญ Hermit แล้วก็เป็น The Moon โอ้ย โอเค อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณและคนรักเนี่ยนะคะ ชาวราศีมิถุนและก็ชาวสองเนาะ นะมันจะยังคงอึมครึมอยู่นะคะ นะ คือทุกอย่างเนี่ยสถานการณ์มันจะ ค่อยๆคลี่คลายนะคะค่อยๆคลี่คลาย6ดาบ แต่มันยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่เห็นไหมคะเพราะพวกคุณเนี่ยกลับมาก็จริงแต่ ยังคงเดินหน้าความสัมพันธ์ไปในแบบที่ไปพร้อมๆกับปัญหานะคะแล้วมันจะมีปัญหาเดิมๆนะคะเนี่ยความคิดก็คือปัญหาเดิมๆที่มันจะต้องมีที่มันยังคงเดิม ปัญหาเดิมๆ ที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะมันก็ยังคงมีอยู่นะคะราชินีเหรียญนะมันจะเป็นสถานการณ์ที่ยังดูนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างยังจะนิ่งๆอยู่เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่มั่นใจ ยังไม่กล้าทำอะไรมากนะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Hermit นะอย่างที่บอกนะคะว่ามันก็มาตั้งแต่ตอนเมื่อกี้แล้ว10ใบเมื่อกี้นี้ก็คือ ใบสุดท้ายเป็น Hermit มันก็คือ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณนะมันก็จะยังคงนิ่งๆและ อาจจะมีช่วงเวลา หรือพูดง่ายๆจริงๆอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่มันจะมีสภาวะที่เป็นแบบ Hermit ก็คือเป็นลักษณะที่ต่างคนต่างอยู่ ในพื้นที่ตัวเองนะคะ เป็นแบบลักษณะที่สันโดษนะคะ เนี่ยแล้วใบสุดท้ายมันเป็น The Moon นะ The Moon The Moon มันก็คือความอึมครึมอ่ะในสถานการณ์นี้อาจารย์มองว่ามันยังอึมครึม ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังอึมครึม แต่ถามว่าไปจากกันได้ไหมมันไปจากกันไม่ได้ เพราะว่าคุณทั้งสองเนี่ยมันมีความรักกันนะคะ แล้วก็มันมีความที่ไม่สามารถตัดกันได้ด้วยนะคะ The Moon เนี่ยมันไม่สามารถตัดได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ยังคงคิด นะถึง คนรัก นะคะ ยังคิดถึงยังรู้สึก แล้วยังรู้สึกในเรื่องไม่ดีด้วยนะคะ The Moon เนี่ย แล้วมันเป็นความคิดวิตกกังวล นะ เป็นลักษณะคิดฟุ้งคิดมากคิดเยอะนะคะ จิตตกนะคะ ดังนั้นเนี่ย ต้องระวังความคิดนิดนึงนะคะ คราวนี้มาดูไพ่ให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำ นะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ 5 ใบ ใบแรกเป็น Magician นะคะ ใบที่2เป็น 5 ดาบนะคะ ใบที่3เป็น 7 เหรียญนะคะ ใบที่4เป็น 5 ไม้ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น The World นะคะ โอเค ไพ่กำลังบอกอะไรนะคะ ไพ่ก็กำลังบอกนะคะว่า จริงๆแล้วพวกคุณเนี่ยมันมีเรื่องของทิฏฐิ นะคะ มันมีเรื่องของทิฏฐิ มันมีเรื่องของการที่ ชอบคิดเยอะนะ คิดมากนะ แล้วก็ความสับสนวุ่นวายใจที่มันมีเยอะเกินไปนะคะ นะ Magician จริงๆมันเป็นความรักที่ดีนะ อาจารย์มองว่ามันเป็นความรักดีๆ ที่คุณสองคนมีให้กัน เพียงแต่คุณชอบไม่เปิดเผยความรู้สึก นะคะ มันเป็นความรักก็ที่ดีนะคะ แต่ ดูจะปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะไม่ยอมเปิดเผยออกมานะคะ ได้แต่เก็บไว้ นะเอาไว้ในใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่จึงแนะนำว่านะ ให้เราพูดสื่อสารออกไปนะคะ นะอะไรที่คุณคิดที่อยู่ในใจความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ย มันก็ไม่ต้องเก็บซ่อนทั้งหมดไหมนะคะคุณก็ต้องเปิดเผยความรู้สึก ที่แท้จริงของคุณออกไปบ้างนะคะมันจะได้ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็การที่อยากเอาชนะการมีทิฐิเนี่ยมันต้องลดลงไปนะคะเนี่ย ห้าดาบมันคือการที่อยากจะเอาชนะ มันก็ต้องมีการลดลานะลงไปบ้าง7เหรียญเนี่ยบางทีมันก็คิดเยอะไปไหมนะคะ คือโอเคละ7เหรียญเนี่ย จะเป็นลักษณะของคนที่คิดด้วยเหตุและผล นะคะแต่บางครั้งบางทีคุณคิดมากเกินไป นะคะเนี่ยห้าไม้เนี่ยบางทีคุณสับสนในตัวเองแล้วบางทีคุณก็ ชอบไปขัดแย้งกับคนรักนะอาจารย์มองว่าเนี่ยถ้าเราลดความขัดแย้งและเราพยายามลด ความคิดมากคิดมายของเราลงไปนะคะ นะ คุณจะมีความรักที่ดีๆเป็น The World ตรงนี้เลยเพราะว่าจริงๆคุณสองคนรักกันมาก และ The World ตรงนี้มันบ่งบอกนะว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีมิถุนนะ ถ้าคุณอยากให้ความรักของคุณน่ะ มันเป็นแบบ The World นะคะ The World มันก็คือคนสองคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้เลยนะคะก็คือ ทั้งคุณและเขาต่างก็คิดว่า เป็นของกันและกันเป็นเหมือนโลกทั้งใบของกันและกันนะคะแล้วก็เป็นการรวมทุกอย่างเอาไว้ในตัวคนคนเดียว นะคะ นะเพราะฉะนั้น The World มันคือความสมบูรณ์นะคะในเรื่องของความรักคือเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบนะลงตัวทุกอย่างดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะ มันต้องกลับมานะกลับมา แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเมื่อ Magician ก็คือการที่คุณจะต้องหาวิธีการปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณให้มันดีนะคะ นะ และคุณทำได้นะคุณทำได้ค่ะแต่คุณต้องลดอีโก้คุณต้องลดความขัดแย้งในใจของตัวคุณเองนะคะแล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นนะอุปสรรคปัญหา ในด้านความสัมพันธ์ของคุณนะคะและความสัมพันธ์ของคุณมันจะกลับมาสมบูรณ์แบบแบบ The World ตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ พยายามลดอีโก้ตัวเองลดทิฐิตัวเองนะคะ ลดความขัดแย้งในใจ นะคะแล้วพยายาม นะกลับมาฟื้นฟูใจตัวเอง ลืมอดีตที่มันไม่ดีซะเนี่ยก้าวไม้ตรงนี้ทิ้งมันไปสักทีนะ The Moon เนี่ย จะไปทำทำไมให้มันเป็น The Moon อยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าไปทำให้มันอึมครึมค่ะนะคุณต้องเปลี่ยน way ของตัวเองค่ะ คุณต้องเปลี่ยนใจตัวเอง คุณต้องสร้าง mindset ให้ตัวเองใหม่ ให้มันเป็นบวกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ mindset ของคุณมันเป็นลบเนี่ย มันเป็น The Moon มันเป็นลบนะคะ ดังนั้นเนี่ย เปลี่ยน mindset ตัวเองให้มันเป็นบวกซะนะ คิดไปในแง่ที่บวก ทิ้งพลังงานดีๆ อุ๊ยขอโทษ <laughs> ทิ้งพลังงานที่มันไม่ดีนะคะ ออกไปนะ อาจารย์พูดผิดนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือทิ้งพลังงานลบๆออกไป นะ แล้วก็ดึงพลังงานดีๆขึ้นมานะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่เก็บพลังงานลบไว้ในตัวคุณเนี่ย ชีวิตของคุณมันก็จะดำดิ่งอยู่แต่ในความมืดมิด ในความอึมครึม มันก็ไม่สว่างสดใส มันก็ไม่มีความสุข นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงทิ้งพลังงานลบๆมันออกไปซะ แล้วก็ดึงพลังงานบวกขึ้นมาใช้ค่ะนะคะ มองโลกในแง่ที่ดีขึ้นนะคะ โอเคล่ะค่ะ อาจจะมาบอกว่าอาจารย์มันมีปัญหาเยอะมากในชีวิต ของตัวเรานะ อาจจะมีทั้งปัญหาความรักเรื่องการเงินการงานอะไรตอนนี้มันก็ติดขัดนะคะ หรือแม้กระทั่งโควิด นะ ก็แล้วยังไงนะคะ ต่อให้คุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่เอาปัญหาเนี่ยมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ แล้วชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นมาได้อย่างไรอะคะนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้อง สร้าง mindset เสริมพลังงานบวกให้ตัวเองค่ะนะคะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่ มันแย่ นะ ก็อย่าไปเก็บ อย่าไปเอามันมา คุณต้องพยายามแก้ไขสิคะในสิ่งที่มันไม่ดี นะ คนทุกคนมันก็ต้องเจอเรื่องไม่ดีทั้งนั้นน่ะนะคะ มันไม่มีใครในโลกบนนี้ค่ะ ที่จะเจอแต่เรื่องที่มัน สมหวังแล้วก็เรื่องที่มีแต่ความสุขนะ มันต้องมีเรื่องผิดหวังเข้ามาอยู่ในชีวิต ต่อให้คุณจะร่ำรวยล้นฟ้า ต่อให้คุณมีครบมีพร้อมทุกอย่าง ต่อให้คุณไม่ได้มีปัญหาด้านนี้ มันก็ต้องมีปัญหาด้านอื่นอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย นะ จงพยายาม นะ สร้าง mindset แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เอาพลังงานบวกเข้ามานะคะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเก่าๆเก็บๆ แล้วมันไม่ดี แล้วมันมาเนิ่นนานแล้วอะ ควรจะทิ้งมันไปได้แล้ว ควรจะละวางมันไปได้แล้วนะคะ โอเค โอเค อาจารย์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ชาวสอง และอาจารย์ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ และก็ขอให้ คุณ ประสบความสำเร็จ นะคะ อย่าง ดีเลิศนะคะในทุกๆด้านเลยนะคะโอเค ก็วันนี้นะคะอาจารย์ก็คงจะ ต้องจบคำทำนายในการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะและถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็ รบกวนแอดไลน์ ID ใต้คลิปอาจารย์นะคะหรือเบอร์โทรศัพท์นะอาจารย์และโทรเข้ามาจองคิวโดยตรงได้เลยนะคะหรือว่าจะ ไลน์เข้ามาจองคิวก็ได้นะคะ นะแล้วก็ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของอาจารย์นะคะ ฝากช่อง Story of Love 19 นะคะช่องใหม่ของอาจารย์และแม่หมอแองจี้ด้วยนะคะนะคุณสามารถไปรับชมคลิปนะคะของ Story of Love 19 ได้นะคะในช่องของอาจารย์ได้เลยนะคะ ตรง playlist นะคะตรงหน้า playlist จะมี นะคะอาจารย์แปะเอาไว้นะคะมี2คลิปแล้วนะคะตอนนี้ EP 1 และก็ EP 2 นะคะนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะดูไว้เพื่อความบันเทิงคุณนำไปใช้ไปปรับกับชีวิตความรักของคุณได้นะคะนะโอเค ก็วันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เราพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ